สีน็อตยังมีอยู่ปกติ แล้วก็ไล่มาครับ ข้างๆไม่มีรอยอะไรนะครับ นี่ ก็มาดูคานหน้าครับ ตรงพลาสติกยังแทบไม่มีรอยเลยนะ ลดไปสามหมื่น ลดไป สองหมื่นนะ ขายราคานี้เลย เจ้านายด่า ไม่เป็นไรนะ ถ้าใครอยากได้ผมขายราคานี้ให้
Oh, baby, is the game over?
สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเจแปนวิสารออโต้คาร์นะครับ วันนี้ผมจะนำรถระดับผู้บริหารนะครับของสองค่ายนี้ ซึ่งฝั่งตัวซ้ายเนี่ยจะเป็น Toyota Camry สองจุดสี่ จี นะครับ ส่วนด้านขวาจะเป็น Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล นะครับ ซึ่งราคาเนี่ยมันไล่เลี่ยกันมาก และตัวเนี้ยปี สิบสาม Honda Accord จะเป็นปี สิบสาม ส่วน Toyota Camry จะเป็นปี สิบหก นะครับ มันเป็นปีที่ไล่เลี่ยกัน ผมเลยรู้สึกว่ามันน่าจะเป็นคู่ที่พอฟัดพอเหวี่ยงกันได้ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เจ้า Toyota Camry กันเลยดีกว่าครับ มาดูกันเลย เรามาดูกันที่ไฟหน้าของเจ้า Toyota Camry นะครับ ก็จะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี แล้วนะครับผม และส่วนไฟตัดหมอกก็จะเป็น แอล อี ดี เหมือนกันครับ ตัดด้วยขอบคิ้วที่เป็นโครเมียมนะครับ และก็จะมีเซ็นเซอร์ทั้งสองจุด อ่า เซ็นเซอร์ทั้งสองจุดนะครับ ให้ความระมัดระวังด้านหน้าเพิ่มมากขึ้น ส่วนกระจังหน้าก็จะเป็นกระจังหน้าโครเมียมนะครับ เพิ่มความหรูหราอีกเท่าตัวนะครับ ดูเป็นสำหรับผู้บริหารเลยนะ แล้วก็ข้างหน้าเรามาดูที่เครื่องกันต่อ เรามาดูที่เครื่องกันต่อเลย เนี่ยเปิดมาก็เป็นระบบไฮดรอลิกนะครับ สบายนะครับ ไม่ต้องออกแรงเยอะผู้หญิงก็ใช้ได้นะ เจ้าเครื่องตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นเครื่อง สองพัน ซีซี นะครับ ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิดอยู่ที่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า นิวตันเมตรนะครับ ก็ขับมาก็รู้สึกว่าพุ่งดีเหมือนกันนะ แรงอยู่ ผมว่าแรงเลยแหละ ภายในก็ของที่นี่เราก็ยังเอี่ยมอยู่นะ ยังดูแบบสวยๆเลยเนี่ย เดี๋ยวให้ตากล้องมาดูเลยก็ได้ครับ ดูที่หัวโช้คก่อนเลยเนี่ย อ่า สีน็อตยังมีอยู่ปกติ แล้วก็ไล่มาครับ ข้างๆไม่มีรอยอะไรนะครับ นี่ ก็มาดูคานหน้าครับ ตรงพลาสติกยังแทบไม่มีรอยเลยนะ สวยมาก ดู สภาพดีนะคันนี้ผมว่าสภาพดีเลยแหละ เพราะรถเราคัดมาอยู่แล้วนะไม่ต้องห่วง ด้านหน้าก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ด้านข้างกันต่อเลยดีกว่าว่ามีอะไรมั่งไปดูกันเลยไป ส่วนล้อแม็กนะครับ ก็จะให้มาเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบหก เลยนะครับ ของเจ้า Toyota Camry เนี้ย แล้วก็ระบบดิสเบรก ทั้ง สี่ ล้อนะครับ ให้ดิสเบรกมาทั้ง สี่ ล้อเลย ผมรู้สึกว่าเจ้า Toyota Camry เนี่ย เน้นเรื่องความปลอดภัยมากๆนะครับ แถมยังมีระบบ อี บี ดี ที่กระจายแรงเบรกด้วยนะครับ และอีกทั้งยังมีระบบกันล้อสไลด์หรือล้อลื่นล้อปัดอะไรอย่างนี้ด้วยนะครับ ก็ขับขี่ปลอดภัยหายห่วงแน่นอนครับ แล้วเราก็มาดูกันที่ด้านกระจกนะครับ เป็นกระจกพับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะครับ และก็มีไฟเลี้ยวในตัว และจะมีระบบเซ็นเซอร์บอกด้วยนะครับ ว่ามีรถเข้ามาในจุดที่อับสายตาแล้ว มันจะขึ้นโชว์อยู่ที่ ฝั่ง กระจกเลยนะครับ ขวามือซ้ายมือมีหมดนะครับ เดี๋ยวตัดมาที่มือจับ มือจับก็ยังเป็นโครเมียมอยู่ ตัดกับตัวรถ ไม่ว่าจะสีอะไรก็ให้มาเป็นโครเมียมนะ และก็จะมีระบบการโจรกรรมด้วยนะครับ ของเจ้ากระจก Toyota Camry เนี้ย เวลามันแตกหรืออะไรมันจะมีระบบ ป้องกันภัยเตือนภัยด้วยนะครับ ความปลอดภัยผมเยอะมาก ผมว่ามันเยอะมาก นะ แล้วเราก็มาดูกันที่ด้านหลังต่อครับ ด้านหลังก็จะเป็นไฟท้ายที่เป็น แอล อี ดี นะครับ สวยงามอยู่ แล้วก็ตัดด้วยโครเมียมยาวมานี่เลย และก็จะมี ระบบไล่ฝ้าด้านหลังด้วยนะครับ เนี่ยที่เป็นเส้นๆ ในกล้องเห็นไหม ที่เป็นเส้นๆเนี่ย อ่า แล้วก็จะมีระบบเบรก ไฟดวงที่สามอยู่ตรงนี้ด้วย ปลอดภัยนะ ก็ชัวร์หมด เซ็นเซอร์ด้านหลัง จะมีให้สี่จุดนะ เซ็นเซอร์ด้านหลังมีให้สี่จุดเลย ถอยมาไม่ต้องกลัวชนเลย เราก็มาดูที่ด้านหลังกัน โอ้ ของใครเนี่ย นี่ใส่เอามาใส่ให้ดูเลย ก็ได้เยอะอยู่นะ เนี่ยกล่องลังเนี่ยผมว่าได้ สามสี่ ลัง กว้างนะ ผมว่ากว้าง ใส่กระเป๋าสัมภาระก็ได้น่าประมาณ สี่ห้า ใบเลยนะ เยอะอยู่ อ่า เดี๋ยวเปิดดูอะไรสำรองมีไหม คันนี้มีล้อสำรองให้ด้วยนะ อุปกรณ์แม่แรงก็ยังมีอยู่ ยังไม่เคยลงถนนเลยมั้งเนี่ย ยางอะไรเนี่ย สุดยอดครบครันจริงๆเลยคันนี้ ของเจ้า Toyota Camry ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละภายนอก ผมว่ามันดูหรูและก็ดูเรียบไม่เยอะเกินไปของแต่งไม่ต้องเวอร์วังอลังการอะไรมาก ผมรู้สึกว่าระดับผู้บริหารเนี่ยมีอายุหน่อยก็แจ่มนะ ใส่สูทนั่งข้างหลังผมว่าแจ๋วเลย เท่เลยแหละคันนี้ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันต่อดีกว่าว่ามีอะไรมั่งเราไปดูกันเลยไปอ่ะเรามาดูกันที่ภายในของเจ้าตัว Toyota Camry กันนะครับ ผมมองรู้สึกว่าเข้ามาเนี่ย first touch เลยนะ รู้สึกว่ามันเป็นเรียบหรูมากนะ ให้เป็นสีเบจมาด้วย ดูแล้วรู้สึกสบายตามากๆนะครับ ตัดกับพลาสติกที่เป็นลายไม้นะครับ ให้มาก็เพิ่มความหรูหราไปอีกระดับหนึ่งนะครับผม ด้านขวาเนี่ยก็จะเป็นปุ่มควบคุมกระจกทั่วไปนะครับ ปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้า กระจกทั้งหมดจะเป็น all auto นะครับ คือการกดครั้งเดียวเนี่ย ลงมาแล้วก็กดดึงทีเดียวเนี่ยก็ขึ้นมาเลยทั้ง สี่ บานนะครับ ให้มาครบทั้ง สี่ บานเลย แล้วก็จะมีระบบพวกระบบ Park Sensing นะครับ แล้วก็ระบบจุดอับที่บอกไปแล้วก็ Traction Control ครับผม พวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัย Multi Function นะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม Cruise Control อยู่ข้างๆ ขวามือนะครับผม รู้สึกว่าให้มาครบมากเลยนะ แล้วก็มาดูที่คอนโซลกลางกัน ก็จะเป็นลูกเล่นใส่ ซี ดี นะครับ แล้วก็เป็น เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม แอร์ปรับแยกซ้ายขวานะครับ มีระบบอัตโนมัติด้วย มาดูตรงนี้นะครับ อ่า เป็นที่ต่อบุหรี่นะครับ ใส่ของได้นิดหน่อย แล้วก็จะเป็น ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ ส่วนด้านนี้ก็เห็นอยู่แล้วนะครับ ใส่ขวดน้ำ ใส่แก้วน้ำของวิสารออโต้คาร์นะครับผม ด้านเกียร์ก็หัวเกียร์ก็ให้มาเป็นลายไม้นะครับ ผมรู้สึกว่ามันสวยมาก เป็นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดนะครับผม มีโหมดสปอร์ตให้ด้วยนะ เผื่อใครอยากซิ่งก็สับเกียร์ขึ้นลงได้ แล้วก็เบาะเนี่ยจะมีลมอ่อนๆนะ ตรงนี้มันจะมีปรับเรื่องที่ว่าให้ลมออกได้ เวลาเราเข้ามาร้อนๆเนี่ยเหงื่อออกหลังอ่ะ ลมมันจะจากเบาะเนี่ย ลมจากเบาะเนี่ยจะช่วยให้เราแบบเย็นขึ้นนะ ผมยังนั่งอยู่ผมยังเย็นตูดเลยนะ ตอนนี้ อ่า แล้วมาดูระบบจุดขายที่สำคัญของคันนี้นะครับ ดูนี่เลย จะเป็นระบบ Wireless Charging นะครับ นี่คือโทรศัพท์ผมไม่มีสายชาร์จนะข้างหลัง เห็นไหม นี่ขึ้นชาร์จอยู่นะ ก็ไม่ต้องพกสายชาร์จอะไรให้วุ่นวายแล้วนะครับ ต่อไปนี้ อ่า แต่โทรศัพท์ก็ต้องรองรับด้วยนะ ไม่ใช่เอา สามสามหนึ่งศูนย์ หรืออาม่าอะไรมาชาร์จงี้ก็ไม่ได้นะครับ โอเค ข้างหน้าก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวไปดูข้างหลังกันต่อดีกว่าว่ามีอะไรมั่ง ไปดูกันเลย ส่วนด้านหลังนะครับ ก็จะมีม่านแบบดึงแบบด้วยมือนะครับผม ก็มากันแดดได้ แล้วก็จะมีช่องเก็บเหรียญนิดหน่อยตรงนี้ แล้วก็แอร์สำหรับผู้บริหารที่นั่งด้านหลังนะครับ อ่า ก็จะมีปรับให้เราด้วย เนี่ย ก็เย็นอยู่นะ แล้วก็มาดูช่องตรงกลาง ใส่แก้วน้ำได้นะครับผม <coughs> เผื่อมีเผื่อมีของที่ต้องการจะดึงจากข้างหลังเนี่ย ตรงนี้ก็สามารถเอาจากท้ายรถได้เลยนะครับ สะดวกสบายมากเลย เผื่อมีอุปกรณ์ปฐมพยาบาลหรืออะไรไว้ข้างหลังเนี่ย สามารถหยิบมาใช้ได้เลย ผมว่าอย่างที่บอกตอนแรกไปอ่ะ เรื่องความปลอดภัยของเจ้า Toyota Camry เนี่ย ผมรู้สึกว่ามันให้มาเยอะมากเลยนะ คุ้มค่ามากๆนะครับ กับราคา ถ้าใครสนใจติดต่อมาได้นะ <laughs> ส่วนเจ้า Toyota Camry ก็จะมีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปดูที่ Honda Accord กันบ้างดีกว่าว่ามีอะไร เดี๋ยวเราไปดูกันเลย เรามาดูกันที่เจ้า Honda Accord กันบ้างนะครับ Honda Accord สองจุดสี่ อี แอล ตัว จี เก้า นะครับผม ซึ่งจะเปลี่ยนโฉมจากตัว จี แปด มาแล้วนะครับ ก็ใกล้เคียงกันนะ กับเจ้า Toyota Camry นี้ เรามาเริ่มกันที่ไฟหน้ากันเลยดีกว่านะ ไฟหน้าก็จะเป็น แอล อี ดี Projector เหมือนกันนะครับผม สวยงามนะครับ ไฟดูโฉบเฉี่ยวทั้งคู่เลย แล้วก็ตัดไปที่กระจังหน้านะครับ จะเปลี่ยนโฉมมาจากตัว จี แปด แล้วนะครับ อ่า จะรับช่องรับช่องลมเนี่ยรับได้เยอะขึ้น ก็เป็นโครเมียมเหมือนเดิมนะครับ ตามสเต็ป ส่วนไฟตัดหมอก ก็จะเป็นทรงเหลี่ยมแล้วนะครับ ถ้าเป็นตัว จี แปด เนี่ยจะเป็นกลมๆอยู่ แล้วเราก็มาดูที่เครื่องยนต์กันเลยดีกว่า แล้วเราก็มาดูในส่วนของเครื่องยนต์กันบ้างนะครับ เจ้าเครื่องยนต์ของ Honda Accord เนี่ยจะเป็นเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะครับ ให้กำลังอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ แรงม้านะครับ พร้อมกับแรงบิด สองร้อยยี่สิบห้า นิวตันเมตรนะครับ ก็แรงใช้ได้เลยนะ สำหรับรถระดับผู้บริหารเนี่ย ภายในสภาพผมก็ว่าแจ่มเหมือนกันนะ คันนี้ก็แจ่มไม่แพ้กับ Toyota Camry เลยนะ ดูภายในสิ สวยงามนะครับ ไล่จากหัวโช้คเลยก็ได้นะ เนี่ย อ่า สวย ไล่มาเม็ดอาร์คยังอยู่คมนะครับ รูยังกลมนะครับ ไม่ได้ทำใหม่นะครับ เนี่ย รูกลม แล้วก็มาดูที่คันหน้า พลาสติกก็ยังแทบจะไม่มีรอยนะครับ แล้วก็ อ่า สติกเกอร์ก็ยังอยู่ครบนะครับ สวยงามนะครับ คันนี้สภาพก็สวยงามสูสีกันเลยนะ ผมเลยเลือกที่จะมาชนกันหน่อยเผื่อใครสนใจรถระดับผู้บริหารราคาหลักแสนเนี่ย มีให้เห็นที่นี่นะครับ ลองมาดูกันได้ เดี๋ยวเราก็ไปดูด้านข้างกันต่อเลยดีกว่าครับผม ส่วนด้านเรื่องล้อนะครับ ก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยขอบ สิบเจ็ด นะครับผมของจากศูนย์ Honda เลยนะครับ ก็จะใหญ่กว่า Toyota Camry ไซส์หนึ่ง อยู่ที่ความชอบแล้วแหละ ว่าจะชอบแบบไหนนะ แล้วก็มาที่กระจกนะครับ ก็จะเป็นปรับไฟฟ้า พับไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ มีไฟเลี้ยวในตัว แถมมาอีกคือระบบ Honda Sensing นะครับ จะมีเลนส์กล้องให้ เวลาเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเนี่ย ก็จะขึ้นโชว์ที่แผงข้างหน้าเลยนะ คอนโซลหน้าเลย ให้ความปลอดภัยอีกระดับหนึ่ง แล้วก็จะมีระบบ Smart Entry นะครับ เดินมากดปุ่มก็สามารถเข้ารถได้เลย อ่า มือจับเป็นโครเมียม พอเหมือนกันนะครับ เหมือนเหมือนกันเลย ส่วนด้านท้ายครับ ไฟท้ายจะเป็น แอล อี ดี ให้ความสว่าง แล้วก็จะมีกล้องมองหลังนะครับ ปรับได้สามระดับ นี่กล้องมองหลังปรับได้สามระดับเลย เรามาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างนะครับ กว้างนะ กว้างพอๆกันเลย ใส่สัมภาระได้ประมาณ สามสี่ ใบเหมือนกันนะครับ สำหรับถุงใหญ่ๆนะ แล้วก็ดูเนี่ย ล้ออะไหล่ก็มีให้นะครับ อุปกรณ์ก็ครบ อ่า แม่แรงแล้วก็ที่ขันบล็อกล้อ ครบนะครับ สภาพสูสีกันเลย ผมพูดเลยว่าคันไหนก็ได้นะ ได้หมดเลย ภายนอกก็จะมีประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูภายในกันบ้างดีกว่าว่าจะสู้เจ้า Toyota Camry ได้หรือเปล่า ไปดูกันเลยไปอ่าจากที่เข้ามานั่งในคันนี้เป็นครั้งแรกนะครับ ไม่ค่อยต่างกับเจ้า Toyota Camry เท่าไหร่นะ ก็คือภายในแต่ต่างกันตรงที่จะเป็นสีดำนะครับ ตัดด้วยลายไม้ อันนั้นจะเป็นสีเบจตัดด้วยลายไม้ ซึ่งความหรูหราเนี่ยผมให้สูสีกันเลยนะ แล้วก็มาดูด้านขวาครับ ก็จะเป็นกระจกปรับพับไฟฟ้าเหมือนกัน แต่จะเป็นออโต้แค่ด้านเดียวนะครับ เนี่ย แล้วก็จะมีการจำเบาะนะครับ ระบบจำเบาะว่าเราปรับระดับไหนที่ปรับในชีวิตประจำวันนะครับ มีได้สองโหมด แล้วก็มาดูที่พวงมาลัยครับ พวงมาลัยก็จะเป็นหนังตัดด้วยลายไม้นะครับ พวงมาลัย multifunction นะครับผม มี Paddle Shift ด้วยนะ ทีเด็ดเลย ผมชอบมาก ส่วนตัวผมชอบ Paddle Shift นะ แล้วก็ตรงกลางนะครับ ก็จะเป็นจอที่แสดงผลต่างๆนะครับ ที่เราปรับไป แอร์ก็จะเป็นแยกซ้ายขวาเหมือนกันนะครับ ก็สูสีนะ เอาจริง ตรงนี้ก็เป็นช่องเก็บของเสียบที่จุดบุหรี่อะไรพวกนี้นะครับ โอเค ส่วนเกียร์นะครับ เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ ห้า speed นะครับ มีโหมดสปอร์ต แล้วก็สับ Paddle Shift เอาได้เลย ตรงนี้ก็เป็นที่ใส่แก้วน้ำอะไรพวกนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่ต่อพวกสายชาร์จ แล้วก็จะมีช่อง ยู เอส บี กับ เอ ยู เอ็กซ์ นะครับ สองอย่าง อันนี้ก็จะเป็นปรับ ตัดแสงแบบอัตโนมัตินะครับ คือกดปุ่มเดียวได้เลย แต่ของ Toyota เนี่ยจะเป็นการสับมืออยู่ ส่วนตัวผมรู้สึกว่าสภาพสวยมาก สวยทั้งสองคันเลยนะ สภาพเนียนนะครับที่นี่ ด้านหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันต่อเลยดีกว่าว่ามีอะไรบ้างไปอ่าเราก็มาดูในด้านหลังนะครับ ที่เป็นที่นั่งผู้ที่เป็นที่นั่งประจำของผู้บริหารนะครับ รู้สึกกว้างขวางนะ เนี่ยยืดขาได้สบายตรงช่องด้านหัวก็เหลือเยอะด้วย ข้างหลังก็จะเป็นตัดลายไม้เหมือนกันนะครับ มีม่านดึงขึ้นมาปิดเหมือนกันเลย อ่าลืมบอก ก็เบาะก็เป็นไฟฟ้าเหมือนกันนะครับ ด้านหน้าเนี่ย แอร์ตรงนี้ก็จะมีเหมือนกัน นะ เวลาแอร์ข้างหน้าไม่ถึงเนี่ย ปรับตรงนี้ได้เลย ส่วนด้านตรงนี้ อ่า ช่องใส่แก้วเหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็น ที่หยิบไปข้างหลังเหมือนกันนะ แบบหยิบของข้างหลังอ่ะทะลุกับกระโปรงท้ายได้เลย เอ้ยสองคันนี้ให้มาเหมือนกันเลยนะ ผมรู้สึกว่า ให้ความปลอดภัยหรือว่าพวกเก็บของเรื่องความสะดวกสบายเนี่ยให้มาเยอะมากเลยนะ อีกทั้งตรงเนี้ยมันจะมีใส่เบาะของเด็กนั่งได้ด้วย แบบต่อกับที่เบาะเด็กนั่งอะนะ ตรงนี้ก็มีไฟ นี่อ่าสำหรับผู้บริหารเขาอ่านหนังสือกัน ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวเราไปสรุปกันหน้ารถเลยดีกว่าว่าคันไหนมันดีกว่ากันไปกันเลย อ่าเราก็มาสรุปกันเลยนะครับ ว่าเจ้า Toyota Camry หรือ Honda Accord เนี่ย มันตัวไหนจะดีกว่ากัน เดี๋ยวผมพูดเรื่องการประหยัดน้ำมันก่อนดีกว่า เจ้า Toyota Camry เนี่ยจะกินน้ำมันอยู่ที่ประมาณ สิบห้า กิโลต่อลิตรนะครับ ในความเร็วที่ประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ เจ้าคันนี้ก็ สิบห้า กิโลเมตรเหมือนกัน ในความเร็วที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยสิบ เหมือนกัน แต่คันนี้จะสามารถเติม อี แปดสิบห้า ได้ คันนี้ไม่ได้นะ อ่ะ อันเนี้ยเราลองไปตัดสินใจกันดูว่าเราชอบเติมน้ำมันตัวไหน ส่วนเรื่องความสะดวกสบายอะไรพวกเนี้ย ท่านผู้ชมได้ดูแล้วใช่ไหม สองคันนี้อันไหนเหมือนกัน ท่านผู้ชมลองคิดแล้วก็คอมเมนต์มาด้านล่างดูนะว่าคันไหนมันดูสวยหรูสะดวกสบาย ส่วนเรื่องราคา ราคาคันนี้นะครับ จะอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับผม ส่วนเจ้า Toyota Camry เนี่ยอยู่ที่ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท แต่ถ้าใครสนใจนะ ลดไป สามหมื่น ลดไป สองหมื่น นะ ขายราคานี้เลยเจ้านายด่าไม่เป็นไรนะ ถ้าใครอยากได้ผมขายราคานี้ให้ แถมใครฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า ก่อนนะ ที่จะมาซื้อกับเรา แล้วมีใบรับรองมาให้เนี่ย ผมให้ทองอีกสองสลึงนะครับ ไม่ว่าจะเป็นคันนี้คันนี้ หรือคันอื่นนะครับ ผมให้หมดเลยนะครับ ทองสองสลึงเมื่อคุณฉีดวัคซีนป้องกันโควิด สิบเก้า และคุณเอาใบรับรองมาให้เรา รู้สึกว่าชอบคันไหน ลองคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับ ก่อนจากกันไปก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ส่วนวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ